สวัสดีค่ะ วันนี้พามาแกะกล่องพัสดุอีกแล้วค่ะ กล่องนี้มาจากกรุงเทพมหานครนะคะ เดี๋ยวมาดูว่าข้างในเป็นอะไรเนาะ ก็เป็น FC ในช่องเมียช่างนะคะ ส่งงานมา เมียช่างก็จะมาแกะกล่องพัสดุในช่อง Mr Tong นะคะ ถ้าใครจะส่งงานก็คอมเมนต์ถามได้ใต้คลิป Mr Tong ค่ะ เดี๋ยวช่างทองจะมาตอบให้นะคะ ตัวนี้เป็นหน้าคลัตช์นะคะ
คอยดูด ตัวนี้เป็นคอยดูด ไอ้หน้าคลัตช์คอมแอร์
เป็นคอยดูดหน้าคลัตช์คอมแอร์จ้าเนาะ ก็ถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเมียช่างจะส่งคลิปนี้ให้เจ้าของคอยตัวนี้นะคะ แล้วก็รอตามคิวหน่อยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีจ้า ใครที่มาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรก ฝากกดติดตามช่อง Mr Tong ด้วยนะคะ ช่างทองจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้า จะพาไปแกะกล่องอะไรก็ติดตามรับชมได้เลยจ้า